สาวเกรซสั่งห้ามแกรนด์ห้ามแต่งงานค่ะ เกรซขอสั่งห้ามแกรนด์แต่งแซงพี่รักไฮโซนิก happy ลงตัวทางด้านของเกรซกาญจน์เกล้า happy มากค่ะ เรียกได้ว่าความรักครั้งนี้มีลุ้นถึงอนาคตแน่นอน พอแอบแยบถามแล้วแต่ไม่มีเซอร์ไพรส์ใน 1-2 ปีแน่นอน ทางด้านของเกรซสั่งแกรนด์ห้ามแต่งก่อนนะ รักครั้งล่าสุดกับไฮโซนิกดูสาวเกรซนั้น happy สุดๆไปเลยละค่ะ ล่าสุดนี้เผยถึงวันเกิดที่ผ่านมาที่ฝ่ายชายบันดาลให้ทุกอย่างโดยเกรซเผยว่ารักครั้งนี้ happy มากๆ ลงตัว และคิดถึงอนาคตเขานั้นมาคอย support เราในหลายเรื่องมากๆทำให้เรามีเป้าหมายในการทำงานชัดเจนมากขึ้น บางทีเราคบกับใครบางคนเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องความรักมาก ชีวิตเราก็จะไปโฟกัสแต่เรื่องความรัก แต่พอไม่มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความรัก โดยให้เราโฟกัส พอไม่ได้มีปัญหามาก เราก็พุ่งไปในเรื่องเกี่ยวกับงาน เพราะฉะนั้นในปีนี้เกรซจะพุ่งในเรื่องงาน จะเห็นเกรซในบทใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีกรก็จะทำเป็นครั้งแรก ดีใจที่เขาคอย support เรื่องตรงนี้ ไม่มีปัญหาในเรื่องเวลาเลย เวลาที่เราไม่ค่อยได้เจอกันเขาก็โอเค ขับรถมาเจอกันหน้าบ้าน ขับรถมากินข้าวแถวบ้านด้วยกัน support ซึ่งกันและกันถือว่าลงตัวดีค่ะ แม่งานนี้เรียกได้ว่าสาวเกรซดู happy มากๆเลย ก็ขอให้ทั้งคู่นั้นรักกันแบบนี้ไปนานๆเลยล่ะค่ะ